ดูเบ็ดเฮ้ยอุ้ยอยู่อยู่ทุกคนอยู่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็มาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ มากับทีมงานครับ นี่ครับเบ็ดสามสิบห้าคันครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อกันครับ ครับลงเรียบร้อยครับตรงนี้ ไปต่อครับ ครับทุกคน ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ เหลือพี่หนึ่งคนครับยังไม่เสร็จครับ วันนี้กระจายอยู่สามสี่ที่ครับ ไปครับเดี๋ยวเราลุ้นตอนกลางคืนกันครับผม พี่น้องเต็มเลยครับ ก่อนจะกลับบ้านครับผม นะครับเดี๋ยวปลดกันครับไม่มีอะไรใส่ด้วย เดี๋ยวไปก่อนครับเดี๋ยวเอา พี่น้อง ได้สองตัวครับ มันอยู่ครับได้อยู่สองตัว ตัวไม่ใหญ่ครับเท่าดำมีด ใหญ่กว่าดำมีดครับ <laughs> เอาเดี๋ยวกลางคืนมาลุ้นกันครับ เมื่อกี้แค่ดูอยู่เนาะ เจอกัน รอบแรกครับผมไปครับ เอาครับทุกคน รอบดึกแล้วครับ มา มาดูรอบแรกกันครับ ไม้นี้ไม่โดนเนาะ ไปต่อครับมีช็อตเด็ดอะไรเดี๋ยวถ่ายดูครับผม พี่น้องเบ็ดนี้มันมีอาการครับ โอ้ หมอน้อย <laughs> เนาะแต่ยังดีครับเอาหมดครับ เต็มปากเต็มคำ เอาครับปลาหมอครับ ไปครับเดี๋ยวปลดกันครับ ครับรอบดึกรอบสุดท้ายครับผม ปลาไม่ได้ครับ ได้ปลาหมออยู่หนึ่งตัวครับรอบแรก ไม่ค่อยหมานนะครับ ไปครับถ้ามีเต็มจะถ่ายให้ดูครับ อ้าวพี่น้อง ผมเดินกลับมาครับเมื่อกี้ถ่ายเมื่อกี้เนาะ ไอ้ที่เห็นเบ็ดเมื่อกี้เนาะผมเดินกลับมาได้เลยครับ ดูแค่สองสามคันกลับมาได้เลยครับโอ้หมาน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  กินเดียวมากครับ เดี๋ยวปลดกันครับ ใส่กันครับ มานมานครับ ไปต่อครับพี่น้อง แต้มที่สองครับ เดี๋ยวปลดกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปต่อครับผม มีลุ้นอีกครับ นี่ครับปลาหมออีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวปลดกันครับ เหยื่อก็หมดด้วยครับไปครับ โน่นนี่มีอากาศครับ ดูไปแล้วเฮ้ยอุ้ยอยู่อยู่ทุกคนอยู่ อยู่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  อู้ แป๊บนึงครับ พี่น้อง อู้ใส่สวยครับ ใส่สวยครับพี่น้อง โอ้มาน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  น้องเกือบคือใหญ่อยู่นะครับ ดูครับจะหลุดแล้วครับ ขออภัยครับเลือด โอ้มาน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  เหยื่อก็หมดด้วยเนาะ อืม เรียบร้อยครับผมไปต่อครับ มันมันมัน เลยอีกอยู่สี่ห้าคันครับ นี่ครับ อีกตัวครับปลาหมอ หมานจริงครับวันนี้ แต่ตัวเล็กครับมีแต่ตัวเล็ก นะครับ เดี๋ยวปลดกันครับ ไปครับ พี่น้อง ไปดูต่อครับ อีกแล้วพี่น้อง ปลาหมอแล้วครับ เดี๋ยวปลดกันครับ นั่นหลุดแล้วครับปล่อยเลยเนาะตัวเล็ก เหยื่อเรือก็ใส่เนาะเหยื่อหมดด้วย พี่น้อง ผมก็ดูเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับผลงานคืนนี้ ก็หมานอยู่เนาะ นี่ครับ ปลาดุกก็ได้อีกสองตัวเนาะก่อนหน้านี้แต่ว่าผม เอาเก็บแล้วครับ ได้ปลาดุกหนึ่งตัวสองตัวครับ รวมก่อนหน้านี้สองแล้วก็ปลาช่อนหนึ่ง ปลาหมอสามแล้วก็รวมอีก ที่หลุดเมื่อกี้เนาะ ปล่อยไปหนึ่งตัวครับ สี่ตัวครับ ก็ได้อยู่ หกตัวครับ ผมไม่ใช่นะ แปดตัวครับไปครับ เจอกันตอนเช้าครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับจะได้เต็มไม่ได้เต็มครับมาลุ้นกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับผม บรรยากาศ ฝนก็จะตกเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวรีบเก็บกันครับ ไปครับผมมีแต้มเดี๋ยวจะจะถ่ายให้ดูนะครับ ไปครับ ครับ ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ไปครับ อุ้ย โอ้ตกน้ำตกน้ำโอ้ อุ้ยไม่รกจังครับ โอ้โห ตอนเช้ายังไม่ได้สักตัวเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูครับมันจะมีแต้มไหมครับ เอาครับก็ดูเบ็ดเสร็จแล้วนะครับเก็บเบ็ดเรียบร้อยครับผม ก็ตอนเช้าไม่ได้นะครับตอนเย็นก็ได้เยอะอยู่ก็เมื่อคืนเนาะ เบ็ดหาอยู่สองคันเนี่ยหาไม่เจอครับ ต้องใช้จะเก็บไว้แล้วลืมเนาะเดี๋ยวหาดูอีกรอบนะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด กระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ